ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ในสัตว์โลกทั้งหลาย อันหาประมาณมิได้เราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาคำสอนอมตะวาจานำพาพ้นจากทุกข์ได้จริง หนึ่ง ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง สอง ทำกุศลให้ถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์ สาม ทำจิตใจให้ขาวรอบใสสะอาดปราศจากมลทินสิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก บุคคลจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีสติและปัญญา จงเจริญ ภาวนามหาสติปัฏฐานสี่ กาย เวทนา จิตธรรม บุคคลใดเห็นธรรม บุคคลนั้นเห็นองค์พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมทั้งหลายรวมลงด้วยความไม่ประมาท สา
สาธุ สาธุ สาธุ
เอาหลีกเล่ามาหลีกเล่ากับหลีกหลีกอุทาน คำสอนของพระพุทธเจ้าคือปฏิบัติตาม เว้นจากการทำบาปทั้งหลาย สร้างบุญกุศลหือหลายทุกมือ ตั้งใจหือกระทำใจหือ